สวัสดีครับผมคอเมนีนะครับวันนี้ก็มารีวิวรถมือสองกันอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะฮะจะมาเป็นแบรนด์ Mitsubishi โฉมหน้าเก่านะครับแล้วก็เป็นรุ่นพิเศษนะครับแต่งหล่อมาจากศูนย์แล้วนะครับเป็นรุ่นนี้เลยครับ MITSUBISHI TRITON 2.4 ATHLETE ปี 2018 นะครับคันนี้เลขไมล์ 110,000 กิโลเท่านั้นนะครับทุกคนและสภาพนะครับบอกเลยว่าสวยพร้อมใช้งานมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามและออปชั่นของคันนี้กันดีกว่านะครับทุกคน เริ่มกันที่กระจังหน้านะครับคันนี้ได้เป็นกระจังหน้าสีดำเงาตัดกับสีดำด้านนะครับแล้วก็โลโก้มิตซูเป็นสีแดงนะครับทุกคน กันชนด้านล่างนะครับเป็นสีดำเงาแล้วก็ตัดกับสีของตัวรถเลยนะครับทุกคน ไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับคันนี้ก็มีมาให้แล้วนะครับ และมาดูไฟหน้าของคันนี้นะครับเป็นโปรเจคเตอร์เลนนะครับแล้วก็ Daytime Running Light LED นะครับมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับเป็นหลอดไส้อยู่นะครับทุกคนแล้วก็สติกเกอร์ Athlete นะครับเป็นเส้นสายสีส้มตัดกับสีดำสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ซุ้มล้อเป็นสีดำเงานะครับขนาด 6 นิ้วนะครับทุกคนแล้วก็ล้อแม็กขอบ 17 นิ้วนะครับเดิมๆโรงงานเลยเป็นสีดำเงานะครับสเปคยาง 265/65R17 นะครับคันนี้ก็ดิสเบรกคู่หน้าด้านหลังดรัมเบรกนะครับ กระจกมองข้างก็เป็นสีดำเงานะครับมีไฟเลี้ยว LED มาให้นะครับ และมาดูด้านข้างของคันนี้นะครับนี่เลยสติกเกอร์คาดตัวรถนะครับเป็นรุ่นเฉพาะ Athlete เลยนะครับสีส้มตัดกับสีดำนะครับดูหล่อลงตัวเลยนะครับตัวรถจะเป็นสีเทานะครับทุกคนตัดกับชุดแต่งสีดำแล้วก็สีส้มนะครับบอกเลยว่าหล่อมากนะครับแล้วก็คันนี้สภาพสวยด้วยนะครับทุกคนมีแค่คันเดียวเท่านั้นนะครับใครกำลังหาอยู่โฉมนี้นะครับห้ามพลาดเลยทุกคนและมือจับของคันนี้นะครับก็เป็นสีดำเงานะครับพร้อมกับปุ่มกด Smart Entry นะครับปลดล็อกรถปลดล็อกตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคน ส่วนด้านท้ายนะครับล้อหลังก็ 17 นิ้วนะครับแล้วก็เป็นดรัมเบรกนะครับทุกคน นี่ซุ้มล้อก็สีดำเงานะครับหล่อๆแบบนี้เลยแต่คันนี้นะครับติดตั้ง sport bar มาจากโรงงานเลยนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็ชุดแต่งเป็นสติกเกอร์ตัดกับสีดำนะครับสติกเกอร์สีส้มตัดกับสีดำนะครับทุกคนนี่เส้นสายสวยงามเลยนะครับ และด้านท้ายของคันนี้นะครับก็กันชนท้ายสีดำเงาตัดกับสีดำด้านนะครับแล้วก็ตัดกับสติกเกอร์สีส้มนะครับทุกคน โลโก้มิตซูสีแดงนะครับมือจับสีดำเงานะครับแล้วก็มีกล้องถอยหลังให้อยู่ตรงนี้นะครับไฟเบรกดวงที่3นะครับตรงนี้เลย อันนี้ก็เป็น MIVEC Clean Diesel นะครับเป็นวาล์วของเขานะครับทุกคน แล้วก็สติกเกอร์ Athlete นะครับตรงรุ่นเลยนะครับ และ แม็กไลเนอร์นะครับสวยงามแบบนี้เลยนะครับก็มีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างนะครับส่วนไฟท้ายนะครับก็เป็นหลอดไส้ทั้งหมดเลยนะครับทุกคนก็นี่เลยดูตกแต่งสวยงามนะครับ ไปดูด้านในของคันนี้กันต่อนะครับก็เดี๋ยวมาฟังราคากันท้ายคลิปนะครับรถสภาพสวยๆแบบนี้นะฮะจะเหลือเพียงเท่าไหร่นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูด้านในกันนะครับ และด้านในของคันนี้นะครับก็เบาะหนังสี two-tone นะครับทุกคนเบาะสีดำตัดกับสีส้มนะครับแล้วก็นี่เลยที่วางแก้วก็มีให้นะครับพร้อมกับเป็นที่เท้าแขนได้ด้วยนะครับนี่ ภายในก็สะอาดสะอ้านนะครับทุกคนเบาะก็ค่อนข้างที่จะสะอาดเลยนะครับไปดูด้านหน้ากันนะครับ นี่เลยนะครับด้านหน้าก็ นี่หุ้มหนังนะครับเดินด้ายสีส้มนะครับทุกคนนี่ก็เป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับมือจับสีโครเมียมนะครับส่วนด้านล่างนี้ก็เป็นสีดำเงาตัดกับสีเทานะครับแล้วก็กระจกฝั่งคนขับปรับออโต้นะครับนี่ที่วางแก้วลำโพงนะครับส่วนเบาะนะครับเบาะฝั่งคนขับนะครับปรับไฟฟ้า8ทิศทางนะครับทุกคนเบาะหนังก็สะอาดเลยนะครับสี two-tone นะครับแล้วก็ปักคำว่า Athlete นะครับตรงรุ่นเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวลองนั่งดูนะครับ นี่ภายในดูหรูหราดีนะครับสำหรับ Athlete นะครับตกแต่งพิเศษจากโรงงานเลยนะครับทุกคนดูหล่อมากนะครับถึงจะเป็นโฉมเก่าก็ยังหล่อนะครับหล่อทุกโฉมเลยนะครับสำหรับมิตซูนะครับเบาะก็นั่งสบายนะครับเบาะหนังแล้วก็ปรับไฟฟ้าด้วยค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายเลยนะครับ จะมาดูคอนโซลตรงกลางนะครับทุกคน นี่เกียร์ออโต้นะครับแบบขั้นบันไดแบบนี้เลยนะครับเป็นเกียร์ออโต้6 speed นะครับทุกคนส่วนแอร์นะครับเป็นแอร์ออโต้นะครับแสดงผลแบบดิจิตอลด้วยนะครับคันนี้แล้วก็หน้าจอนะครับพร้อมกับกล้องมองหลังอยู่ตรงนี้เลยนะครับคอนโซลด้านหน้าต่างๆก็เป็นพลาสติกขึ้นรูปทั้งหมดเลยนะครับแอร์แบ็กคู่หน้าก็มีให้นะครับแต่มาดูตรงพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยคันนี้ก็หุ้มหนังนะครับเดินด้ายสีส้มนะครับแล้วก็พวงมาลัยเป็น multifunction cruise control มีให้ครบเลยนะครับทุกคน ส่วนด้านข้างฝั่งนี้นะครับก็มีปุ่ม push start แล้วก็ปรับกระจกมองข้างนะครับนี่ก็ปรับความสูงต่ำของไฟหน้าได้ด้วยนะครับทุกคน ปรับไฟเลี้ยวไฟต่างๆก็อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับนี่ก็เป็นที่ปัดน้ำฝนนะครับ ส่วนเรือนไมล์คันนี้ก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับทุกคนเลขไมล์ 110,000 กิโลเท่านั้นนะครับไมล์แท้รับประกันนะครับทุกคน แล้วก็มีที่จับทำให้เราขึ้นง่ายด้วยนะครับนี่เลยนะครับมีทั้งสองฝั่งเลยนะครับที่ใส่แว่นตาก็มีนะครับที่บังแดดมีกระจกแต่งหน้าให้นะครับฝั่งคนนั่งนะครับฝั่งคนขับยังไม่มีนะครับทุกคนรถสภาพสวยๆแบบนี้นะครับทุกคนที่เต็นท์เก่งพระรามเก้านะครับเรามีรับประกันหลังการขายให้นะครับ2 ปี 20,000 โล247 รายการซ่อมศูนย์ทั่วประเทศเลยนะครับแล้วก็รับประกันโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมปรับใหม่นะครับตรวจพบรับซื้อคืนเต็มราคามีระบุในสัญญาชัดเจนนะครับและรถคันนี้นะครับขายให้ในราคา 459,000 บาทเท่านั้นนะครับคนออกรถคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 7,000 บาทตลอดสัญญาเลยนะครับ โอเคถ้าใครสนใจรถคันนี้นะครับห้ามพลาดเลยนะครับมีแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นสีเทาค่อนข้างที่จะหายากด้วยนะครับใครสนใจก็รีบติดต่อผมมาเลยนะครับเดี๋ยวผมดูแลให้นะครับซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ทักมาปรึกษากันได้ครับทุกคนโอเคนะฮะถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ